100ลดเหลือ50
แล้วก็มันลดราคาด้วย 50% สั่งตามเพื่อน
สมมติผมรวยผมก็อวดรวยบ้างคา มุนะครับ หน้าตาแปลกประหลาดครับผม
เขาเป็นไฮโซ
นึกว่าเป็นดารา
บางคนก็อาจจะแบบมองโลกสวยจนเกินไป
มันไม่มีใครหรอกค่ะที่รวยแล้วอยากจะไปเป็นกระเป๋ารถเมล์
สวัสดีครับ ผมแก้ว วอล์คเกอร์ ช่องนี้จะไปแอบคุยกับหนุ่มสาววัยรุ่นหน้าตาดี พร้อมกับคำถามที่ใครๆก็อยากรู้ วันนี้กับคำถาม มีความคิดเห็นยังไงกับข่าวไฮโซอยากเป็นกระเป๋ารถเมล์กันบ้าง ส่วนคนหน้าตาน่ารักที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่ ใครมีความคิดเห็นแบบไหนกันบ้าง ก็เข้ามาคุยที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปดูกัน
ดูถูกอาชีพกระเป๋ารถเมล์อะไรอย่างงี้เพราะแบบกระเป๋ารถเมล์ก็แบบอาชีพสุจริตก็ไม่ใช่อาชีพที่น่าอายอะไรทำไมคนรวยถึงมาพูดอะไรแบบนี้ว่าแบบในที่สุดก็ได้เป็นกระเป๋ารถเมล์อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ก็หนูรู้สึกว่าแต่ละคนมันมีความเห็นที่ต่างกันมันอาจจะเป็นมุมของดารา
เขาเป็นไฮโซ
นึกว่าเป็นดารา แต่ถ้าคนทั่วไปเขามองก็อาจจะมองถึงความแตกต่างของชนชั้นรายได้หนูรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ผิดถ้าเขาจะทำเขาแค่อาจจะอยากมาลองมีประสบการณ์ที่เขาไม่เคยเจอ
มันดูเป็นการเหมือนดูถูกมันไม่ควรเอามาอย่างนั้นนะเพราะแบบเราไม่ได้รู้จริง ๆ ว่าจริง ๆ แล้วกระเป๋ารถเมล์มันเป็นยังไงเราไปถ่ายแบบนั้นมันก็ไม่ควรรู้สึกแบบมันไม่โอเคอะค่ะเขาไม่ได้ยืนอยู่จุดเดียวกันกับเราอย่างเงี้ยเขาก็ไม่น่าจะรู้ถึงว่าแบบมันเป็นยังไงจริง ๆ แล้ว
ที่ถ่ายรูปตรงประตูปะคะเอาจริงๆถ้ามองในมุมของไฮโซที่ไปถ่ายหนูคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบทำตามสิ่งที่เราอยากทำอะค่ะ ถ้ามองในมุมคนที่ไปถ่ายอะบางทีแบบหนูรู้สึกว่าความฝันของเรามันไม่เหมือนกันนะคะ
ไม่ได้รู้สึกอะไรอะรู้สึกปกติเฉยๆ มันเป็นดราม่าเฉยๆ ปกติมากเลย จริงๆ เขาแค่อาจจะอยากลองเฉยๆ ก็ได้
ใครจะทำอะไรก็เรื่องของเขาอะถึงเราเห็นหรือเรารับรู้ใช่ไหม เราก็แค่รับรู้พอไม่ต้องไปคอมเมนต์ด่าอะไรเงี้ยสมมติผมรวยผมก็อวดรวยบ้าง หรือไม่อวดมันก็ส่วนบุคคลนะครับเขาอยากทำอะไรที่มีความสุขก็ให้เขาทำถ้าเขาไม่ได้มายุ่งอะไรกับเรา เราก็แค่รับรู้ ผมจะไม่เข้าไปยุ่ง
คือคนเราโตมาอยู่ในพื้นที่หรือสังคมแวดล้อมเนี้ยมันก็คนละพื้นที่ มันก็ไม่ใช่ว่าเขาแบ่งชนชั้นอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าเขาอาจจะอยากเป็นจริง ๆ แต่ว่าให้เขาไปเป็นจริง ๆ มันก็ไม่สมกับที่เขาได้แบบเขาเรียกว่าอะไรพื้นฐานของแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกัน ก็ไม่ได้มองว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่โดนดูถูกหรืออะไรเงี้ยคือทุกคนอะไม่สามารถทำแบบว่าอาชีพได้เหมือนกันหมดทุกคน เพราะว่าบางคนก็ถนัดไม่เหมือนกัน แล้วก็เรื่องของโอกาสถูกไหมคะอ่ะอย่างเช่น เรามีโอกาสทำสิ่งนี้ แต่เราไม่ได้มีโอกาสทำสิ่งนี้ เขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสมาทำสิ่งที่เป็นสิ่งแบบที่เขาอยากจะทำแล้ววันเนี้ยเขาเลยได้ลองมาทำคือเอาจริง ๆ คือเงินเป็นเรื่องสำคัญถูกไหมคะทุกอาชีพมันก็มีความสำคัญเท่าเทียมกันหมด บางคนก็อาจจะแบบมองโลกสวยจนเกินไป นักเลงคีย์บอร์ดมันเยอะอะค่ะสมัยนี้เขาก็แค่อยากออกมาแชร์หรือออกมาเขียน โพสต์แบบให้คนได้เห็นอะไรประมาณนี้มากกว่า ว่าแบบอาชีพนี้ไม่ได้แย่นะเขาไม่ได้จงใจอยากให้คนแบบว่ามองลบกับอาชีพนี้
จริงๆรู้สึกว่าเดี๋ยวเนี้ยมัน sensitive อะค่ะกับ social กับอะไรหลายอย่างแล้วก็คิดว่าถ้าคนที่เป็นไฮโซลงอะค่ะเขาก็คงคิดอยู่นิดนึงแล้วเขาคงไม่ได้คิดบวกหรอกค่ะว่าแบบอุ๊ยฉันอยากเป็นจริงๆความคิดตัวเองนะคะคิดน่าจะคิดว่าเหยียดนิดนึงเหมือนกันเพราะว่า มันไม่มีใครหรอกค่ะที่รวยแล้วอยากจะไปเป็นกระเป๋ารถเมล์คือใช่เขาอาจจะคิดว่ามันเท่หรืออะไรสักอย่างที่เขาลงแล้วเหมือนอาจจะเรียกไลค์หรืออะไรแต่จริงๆเขาคงไม่ได้คิดว่าเขาอยากจะเป็นจริงๆอะค่ะซึ่งเดี๋ยวเนี้ย social มัน sensitive เวลาจะทำอะไรก็ควรคิดนิดนึงว่ามันเหมาะไม่เหมาะเดี๋ยวนี้เห็นหลายคนเวลาลงเราไม่คิดก่อนอะผลมันออกมาลบเยอะอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็คิดว่าไม่เขาก็ไม่ควรลงอะเขาคิดอะไรเขาก็ควรเก็บไว้มากกว่าถึงอยากถ่ายรูปกับรถเมล์ก็แค่ถ่ายรูปก็พอไม่ต้องมีแคปชั่นแบบนั้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
dino milo ชอบอันนี้ก็เลยสั่งมันอร่อยมันแบบมี crumble ข้างบน มันแตกต่างจากที่อื่นเพราะมันมีแบบอะไรกรอบๆอยู่ข้างบน มันกินด้วยกันแล้วมันแบบกรุบๆ
สั่งเป็นไมโลแมกมาลาวา คือที่เลือกเมนูนี้เพราะว่าชอบกินตัว crumble ค่ะที่มันเป็นคุกกี้ข้างในชอบแบบมันเข้มข้นดีเป็นช็อกโกแลตโกโก้แล้วก็ชอบชานมของที่นี่เพราะว่ามันไข่มุกหวานไข่มุกแบบว่าไข่มุกนุ่ม
ไดโนโมจิ เห็นเป็นเมนูใหม่เลยอยากลอง ปกติชอบกินแรปเตอร์อยู่แล้ว แล้วเห็นมันมีโมจิก็เลยอยากลองด้วย มีโปรก็เลยมาลอง 100 ลดเหลือ 50
สั่งตามเพื่อน
เลือกโมจิชีสบูเล่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเมนูใหม่ ก็เลยอยากลอง แล้วก็มันลดราคาด้วย 50%
คาหมูนะครับ หน้าตาแปลกประหลาดครับผม
ไข่มุกโมจิ
มันจะมีเมนูแปลกๆ หน้าตาที่น่ากินใหม่ๆ มาตลอด มันเลยทำให้เราน่ามาลอง ถ้าชอบเราก็กินเรื่อยๆ แต่ถ้าไม่ชอบก็กินเมนูเดิมที่เราชอบ
เป็นชานมไต้หวันปกติค่ะแต่ว่าหวาน 50 ที่เลือกหวาน 50 เพราะว่าไม่ชอบทานหวานคามูเขาจะชอบเมนูจะค่อนข้างหวาน เราก็จะต้องลดคามูมันราคามันจับต้องได้ คือแบบมันไม่ได้สูงจนโอเวอร์เกินไป แล้วตอนนี้ก็มีการตลาดหลาย ๆ อย่างแบบว่าลดราคาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลิ่นชาของคาโมมันเป็นกลิ่นเหมือนว่าเทียบกับแบรนด์อื่นเป็นกลิ่นที่ชอบมากกว่าแบรนด์อื่น เป็นกลิ่นชาที่ไม่เข้มไปแล้วก็ไม่จางเกินไปบางแบรนด์มันจะจางไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยชอบเป็นชาโมหวาน 25 เพราะว่าไม่หวานมากด้วย